สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ จากวัดป่าพุทธยานันทาราม เมืองสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เมืองลาสเวกัสนะคะ ขณะนี้แหม่มทีวีขอเป็นสื่อสารบอกบุญญาติธรรมที่ชมรายการอยู่ นี่คือหน้าตาที่หน้าโบสถ์นะจ๊ะ
ทุกท่านที่กำลังชม ที่วัด พระอุโบสถวิหารที่วัดป่าพุทธยานทารามอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นพระอุโบสถที่ อัปเดต ในล่าสุด หลังจากที่มีดำเนินการก่อสร้างมา
กราบนมัสการพระคุณเจ้า แหม่มทีวีนิววันนี้นะคะ ขอ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมวันนี้นะคะแหม่มทีวีมีโอกาสมาที่ลาสเวกัสก็เลยก่อนกลับบ้านเป็นธรรมเนียมก็จะขอมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้แหม่มเองยืนอยู่ที่หน้าอุโบสถนะคะ ที่วัดป่าพุทธยานันทารามนะคะ วัดลาสเวกัส ซึ่งอุโบสถนี้แหม่มเองก็กับเพื่อนๆของแหม่มทีวีก็ได้มีการมาจอง รูปนิมิตนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ตอนนี้ดำเนินการสร้างไปถึงไหน ซึ่งก็ต้องตามข่าวติดตามข่าวต่อเนื่อง จนกว่าโบสถ์นี้จะเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นข่าวดีที่ว่า เพิ่งมาเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานที่แหม่มยืนอยู่ตรงนี้ที่จอดรถหรือว่าที่ parking เนี่ยบอกได้เลยว่าใช้เงินมหาศาลนะคะเพราะแหม่มเคยรู้ว่า แค่สี่เหลี่ยมตรงนี้หลายตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดอยากจะขอพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานันทาราม กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะพระอาจารย์
สาธุ
อภัยนะคะ พระคุณเจ้าเจ้าขานิมนต์รายงานคุณผู้ชมทางบ้านเผื่อใครที่ คือเมืองลาสเวกัสเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ว่ามีวัดอารามที่ใหญ่แบบนี้หาไม่มีอีกแล้วกราบนมัสการพระอาจารย์
เจริญพรคุณแหม่มภาวดีทีวีนิว นะแล้วก็สาธุชนที่กำลังรับชมอยู่ที่ ในขณะนี้อาตมาภาพพระมหาอภัยประพังกโรเจ้าวาดวัดป่าพุทธยานทาราม ซึ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอ อนุโมทนาที่คุณแหม่มได้มาทำข่าวอยู่เป็นประจำอยู่เรื่อยๆและสาธุชนที่ร่วมบริจาคมานะร่วมสร้างพระอุโบสถวิหารพระอุโบสถนี้เป็นพระอุโบสถ นะ วัดไทยที่ลาสเวกัสวัดป่าพุทธยานทาราม ถือว่าเป็น อาคารใหญ่สถานที่ก็ กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควร
อืม
นะซึ่งเป็น parking
หมายความว่าท่านท่านออกแบบนี้หมายถึงว่าเวลาลูกหลานมาบวชนี่คือแห่ล้อม
นะ อ่าเป็น ที่แห่รอบได้แห่บุญกฐินแห่บวชนาคอะไรต่างๆสามารถแห่รอบได้และข้างในก็ พื้นที่ก็รวมๆแล้วประมาณ สี่พัน square foot ข้างในเป็นห้องโถง นะเราเน้นใช้สอยเน้นประโยชน์สูงสุด นะเป็นทั้งโบสถ์และวิหาร นะที่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้
อืม
ซึ่ง parking ก็กำลังดำเนินการนะยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ที่เหลือช่องนั้นคืออะไรท่าน
อ่าตามช่องก็คือ landscape ที่จะต้องเป็นที่ ปลูกต้นไม้ปลูกประดับนะที่เขาทำไว้เนี่ยเขาต้องมีเป็น landscape เป็นนี่เขาต่างหาก
อ๋อเก็บเอาไว้ โอ้ดีๆ แล้วตรงนี้เห็นท่านสั่งมาอันนี้สั่งทีม import มาจากบ้านเราเลยเหรอ
อันนี้เป็น นะเอามาจากเมืองไทยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณสองตนพญานาคศรีสุทโธ
อ๋อ
อ่าทั้งสี่ตน
คือด้านนี้เป็นด้านหน้าทางเข้าต่อไปญาติโยมมาถึงนะด้านหน้าเดี๋ยวช่วยให้เอ่อช่างกล้องของเรานะคะวันนี้
อืมใช่ ใช่ ทางนี้เป็นทางด้านเข้า นะ อ่าทางนี้เป็นทางด้านเข้าทางด้านหน้าของวัดคือทางเคียวเลน นะเส้นนี้นะ
อืม ตรงนี้เหลือยังไม่ลาดใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าตรงนี้เขาจะขยายประตูออกไป นี่คือประตูทางเข้านะเพราะจะต้องตัดรื้อประตูนี้ออกทางเข้ากว้าง
อ๋อ ให้กว้างอีก
นะ
ด้านหน้านี้ท่านจะวางเอ่อเอ่อพญานาคสองแล้วฝั่งด้านข้างล่ะคะท่านจะ
อ่าตรงเอ่อตรงนี้พญานาคทั้งสององค์แล้วก็ข้างนู้นก็พญานาคเช่นเดียวกันแต่ว่ามีด้านหน้าที่เป็นท้าวเวสสุวรรณที่
มี ไปดูนั้น อ๋อ งั้น
ที่เตรียมไว้แล้วนะท้าวเวสสุวรรณ
งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมคะสักครู่นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปด้านด้านหน้านะคะอีกสักครู่คุณผู้ชมคะตอนนี้เอ่อเราก็มาอยู่ตรงด้านข้างนะคะ
ค่ะ ด้านด้านหน้าที่ตะวันออก
ซึ่ง ซึ่งจะเป็นที่วางของท้าวเวสสุวรรณ
อ่าท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้านี้นะท้าวเวสสุวรรณแท่นนี้
กี่ตนคะท่าน
สองตน
สองตน
ซ้ายขวา
แล้วมีเจ้าภาพ
นะ
อะไร
ยังขาดเจ้าภาพอยู่นะก็มีเจ้าภาพจริงๆอยู่อยู่ตนเดียว
อืม
อ่าเขาเลี้ยงเลี้ยงขายขายตนหนึ่งซึ่งก็ อ่ากำลังรอศรัทธาจากญาติโยมอยู่ แต่จริงก็อยากจะให้ building อาคารของเราเสร็จเรียบร้อยพวกนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมานะก็มีช่อฟ้าใบละกาก็กำลังติด
โอ้ท่านแต่ทำออกมาแล้วใหญ่มากเลยนะ
ตกแต่ง นะก็
เนี่ย
ออเดอร์ของมาจากเมืองไทยทั้งหมดเลยนะ
เหรอคะ
ตอนนี้ตามที่เฉพาะที่ต้องใช้อยู่ ที่เขาต้องการที่เราจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อ parking เสร็จ sidewalk ข้างนอกที่เขาขอเนี่ยต้องต้องเสร็จ
อ๋อ
นะ sidewalk ด้วยที่ที่ทาง city เขาขอ แล้วก็ส่วนใน ข้างในก็ประดับตกแต่งก็ยังไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ก็ขาด ตามที่จะต้องทำอยู่ตอนนี้ประมาณ อ่าสี่หรือห้าแสนเหรียญ
โอ
นะประมาณห้าแสนเหรียญเนี่ยเต็มๆที่จะต้องได้ใช้จ่าย
้ อย่างนี้ญาติธรรมที่ชมแหม่มทีวีอยู่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างแดนในนามทูตวัฒนธรรมห้าสิบประเทศนะคะ
อือฮึ
เอ่อแหม่มก็ติดหนึ่งในที่อยู่อเมริกานะคะท่านก็จะขอเป็นทูตวัฒนธรรมก็คือว่าใครที่มีเงินยอเอ็นเย็น <laughs> คุณผู้ชมเจ้าขาใครที่อยากจะทำบุญอย่างเช่นวันเกิด
อ๋อ อ่าใช่ใช่ อ่าฮะ
ก็อยากจะมาทำบุญก็คือทำเท่าไหร่แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมคะท่าน
วันเกิด อุทิศส่วนกุศลคือตอนนี้พูดง่ายๆคือเงินเรา แทบจะไม่เหลือแล้วนะตามที่ทำมาทั้งหมดเลย
โอ้ยก็ท่านดูสิเนี่ยหลายตังค์เนี่ย
หมดไปแล้วเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ยเกือบสองล้านเหรียญแล้ว
โอ้
นะถ้าที่ที่หมดไป
คาดว่าอีกประมาณเท่าไหร่คะถึงจะเสร็จคะท่าน
ตั้งแต่เขียนแปลงเลย ห้าแสน
ห้าแสน
นะห้าแสน
อ่ะใครที่ใครมีเอ่อปัจจัยที่บอกบุญญาติธรรมแฟนคลับแหม่มทีวีด้วยเจ้าค่ะ
ปลายๆตามที่กำหนดไว้ งั้น อ่าอาทุเจริญพรแฟนคลับคุณแหม่มทีวี นะตอนนี้ทางวัดจำเป็นจริงๆต้องได้ใช้เนี่ยนะประมาณห้าแสนเหรียญคืออย่างน้อยห้าแสนปลายๆเพราะ
ท่านเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆ
เพราะส่วนเพราะส่วนที่ติดตั้งอะไรต่างๆด้วย
จ้ะ
นะซึ่งทางวัดก็หมดไปแล้ว
อืม
นะติดบัญชีอยู่ตอนนี้ไม่ อ่าเขาเรียกว่าต้อง
เนี่ยเฉพาะพื้นนี่หลายตังค์ละ
ขอน้ำค่าน้ำค่าไฟไว้ก่อน
อื
<laughs> เพราะจำเป็นจริงๆ
ม
ถ้าไม่เสร็จเขาก็ไม่ให้เราใช้
แล้วตอนนี้ขั้นตอนก็คือเดือนเมษาเนี่ยท่านจะทำอะไรอันดับหนึ่ง
อ่าเดือนเมษานี่ก็เราก็ทอดผ้าป่าสงกรานต์ธรรมดา
ก็คือปัจจัยที่จะมาทำหมายถึงว่าปู
อ่าอ่าใช่ทุกอย่าง กิจกรรมเราทุกอย่างก็ นะเอา
หรือว่าประตู
เอามาใช้ landscape เราเนี่ยให้เสร็จ
แลนด์สเคปก่อนอ๋อตรงนี้จำเป็นเลยเนาะ
ใช่เพราะ ใช่จำเป็นเลยเพราะไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าโค้ดปีนี้เปลี่ยนก็ก็จะลำบาก
โยมก็เลยมาเห็นทำไมยังเป็นภาษาบ้านเท่ายังเป็นอองปองแปงอยู่แสดงว่า
อ่า อันนี้ก็เอาดินใส่แล้วก็ปลูกต้นไม้อะไรต่างใช่ใช่
ปัจจัยขาด <laughs> ก็เดี๋ยวใครที่ดูรายการนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ แล้วใส่บอกหลายอย่างข้างในก็ทั้งปูพื้นก็ยังไม่ได้มียังไม่มีเจ้าภาพปูพื้นเลย นะปูพื้นนี่ประมาณจะ
งั้นเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมข้างใน
อ่า ได้ได้
ข้างนอกก็มีแค่นี้ใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ใช่ใช่ข้างนอกประมาณนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะเบรกแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมอาคารด้านในนะท่านนะ
โอเค
ค่ะเดี๋ยวสักครู่เจอกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมันจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูอุโบสถนะคะ โอ้ใส่ไฟละโอ้พัดลม พัดลมหรือว่าเครื่องบินคะเนี่ยท่าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
<laughs> พัดลม
ยังขาดพื้นพื้นนี้ถ้าเกิดญาติธรรม
อืม
ต้องต้องยังไงคะต้องจองยังไงคะตารางวาหรือว่า
อ่า เป็น square foot ก็ได้ส่วนมากก็เป็น square foot หรือ เป็น นะส่วนมากเราก็เป็น square foot กันเป็นแผ่นแต่ว่าแผ่นใหญ่ของเราเป็นแผ่นใหญ่เลยแผ่นหนึ่งก็ อ่า น่าจะเป็นหก square foot
อืม
นะแผ่นหก square foot ที่ที่อันนั้นอยู่ นะ
โอ้นี่ใช้เงินเยอะเหมือนกันแต่ดีใจนะข้างบนเสร็จแล้ว
เหลือ อ่า อ่าเอาเป็นตรงกลางนี่เป็นพระพุทธรูปทางขึ้นชั้นสอง ก็ถามว่าพื้นเท่าไหร่ก็ คนมีศรัทธาเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปหมดเพราะว่าต้องเป็นพื้นเลยใช่ใช่
เนาะเอาแล้วแต่ศรัทธา เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านพื้นที่ไม่แค่นี้ท่านเกิดศรัทธาอยากจะทำเท่าไหร่
ห้า อ่าใช่
ก็มาทำ
ใช่
นะคะมาก่อนได้ก่อน
ใช่
นะคะ แล้วพระพุทธรูปนี้ ในโบสถ์นี้ท่านจะเป็นอัญเชิญ
อ่าอัญเชิญ
ปางไหนคะ
เอาพระพุทธชินราชนะใช่
ที่อยู่ข้างในนั้น
พุทธชินราชมาลงตรงนี้แล้วก็ เหลือฐานเหลือแท่นพระ แล้วก็อาสน์สงฆ์นะที่เรายังไม่ได้ทำ นะอันนี้ก็ต้องรอให้
ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปรอเจ้าศรัทธา
อ่าค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเราถ้าเร่งมากเงินเราไม่พอก็ก็เขาก็ นะเป็นหนี้เป็นสินเยอะตอนนี้ก็ต้องยอมเป็นหนี้แล้วนะต้องหาเงินมาใช้หนี้ ที่เราเอามาใช้ก่อน รวมๆแล้วนะห้าแสนนะถ้ามีมาใช้ก่อนห้าแสนเนี่ย นะทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี นะ
โยมเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์เนี่ยเยอะนะคะก็คงเดี๋ยวก็คงหลั่งไหลกันมาเหมือนสายฝน
อืมก็อาศัยเทวดาอาศัยบุญกุศลอาศัยศรัทธาในพระรัตนตรัยของบุคคลผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม
ค่ะ
นะเห็นแล้วธรรมนะ อาจจะได้ให้สถานที่ตรงนี้เป็นสร้างร่วมกันเป็นพุทธบูชา เมื่อล่วงลับจากไปแล้วก็อะไรไปไม่ได้สักอย่างหนึ่งถ้ามีโอกาสสร้างโบสถ์
ใช่ค่ะท่าน
สร้างวิหารเท่ากับสร้างประโยชน์ให้กับตนเอง
คือโบสถ์ตรงนี้เวลาลูกหลานเราต่อไปจะบวชเนี่ยก็มาใช้สถานที่นี้ได้เลย
อ่าใช่ ใช้ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าเป็น
อ๋อ
วัดไทยแล้วก็ถือว่านะใช้โบสถ์
ถือพระอาจารย์เจ้าค่ะถือว่าเมืองลาสเวกัสนี่เป็นเมืองการพนันนะเป็นเมืองที่เป็นเขาจะเรียกสวรรค์ก็ใช่นรกก็ใช่
อืม อืม
แต่เรามีวัดสวยๆแบบนี้ ทำให้เราอยู่ในกรอบอยู่
อ่าฮะนะก็อาศัยเป็น
แสดงว่างานท่านก็หนักเหมือนกันนะ
อ่าเป็นแหล่งทำให้เป็นแหล่งทำให้คนอื่นเขามีความสุขมีความเย็นจากบุญกุศล อ่าเรา
แต่เรามีโบสถ์ใหญ่แบบนี้ไม่ธรรมดานะท่าน ลูกหลานเราต่อไป
อ่าก็หนัก นะแต่ก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อยด้วยดีถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความสุข นะมีความสุขก็วันที่เราฉลองเฉลิมฉลองวัน อ่านู่นแหละประกาศอิสรภาพจาก หนี้สินนู่นแหละ <laughs> มีความสุข
คุณผู้ชมคะก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณพระอาจารย์ที่พาทัวร์นะคะก็ใครที่ชมอยู่ ถึงท่านไม่ได้มาแค่ท่านกดนิ้วน้อยๆคำว่าแชร์
อ่าเจริญพรใช่
เพื่อจะได้ไปเจอคนนั้นคนนี้ตัวแหม่มเองก็ทำไปทุกวัด
อืมใช่เจริญพร
วัดไหนต้องการ โยมแหม่มก็ภูมิใจที่ท่านบอกว่าโยมแหม่มมาทำข่าวให้หน่อยนั่นคือการทำบุญอีกแบบหนึ่งก็คือสื่อสาร
อ่าใช่ สื่อสาร
ส่งไปออกต่างรัฐต่างประเทศหรือว่าใครที่คือเมืองลาสเวกัสที่เป็นเมืองที่เมนกลางใครมาก็ต้องมาเยี่ยมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่อยู่นะคะเดี๋ยวจะใส่ตรงด้านล่างไว้
อ่าใช่ อ่าฮะ อาเจริญพรดี
พิมพ์คำว่าวัดป่า
วัดป่าพุทธยานทารามก็ขึ้นมา
ขึ้นมาเลยนะคะเราก็มีญาติธรรมเปลี่ยนเวรกันโยมมาเห็นญาติธรรมที่นี่ก็เปลี่ยนเวรกันมาถวาย
ใช่ นะ อ่ามาเพนมาเพนทุกวัน
เพลนะคะ ส่วนโยมก็มีโอกาสโยมก็จะแวะมา
อาเจริญพร
ก็วันนี้ท้ายสุดนะคะก่อนจะถึงสงกรานต์เนี่ยทางวัดอยากจะประชาสัมพันธ์วันที่เท่าไหร่นะคะท่านสงกรานต์ท่านเชิญค่ะ
สงกรานต์วันที่สิบหกเมษายนแล้วก็ทางวัดก็มีการทอดผ้าป่า สร้างพระอุโบสถวันที่สิบแปดพฤษภาคมนั้นก็จัดงานขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษ นะรวบรวมจตุปัจจัยเพื่อที่จะนะให้ผู้ก่อสร้างผู้รับเหมาเขาไม่ให้มันหยุดไม่ให้ไม่ให้มันติดขัด นะเพื่อให้พระอุโบสถของเราเสร็จภายในปีนี้ นะอันนี้ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ว่าใครจะมาร่วม นะมีเล็กมีน้อยโทรมา นะแจ้งข่าวมาตามที่อยู่ที่คุณแหม่มจะแจ้งให้หรือว่าโทรมาที่เบอร์อาตมาภาพ นะเจ็ดศูนย์สอง สี่สี่ห้าหนึ่งหกสองหนึ่งหรือว่าเบอร์วัดที่ เจ็ดศูนย์สอง สี่สามเจ็ด สามสามสองศูนย์ โทรมาแจ้งโทรมาปปนา นะร่วมกันสร้างบุญใหญ่แห่งเมืองทะเลทรายเดเซิร์ต ที่แห่งนี้นะร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพุทธศาสนา นะของเราเจริญพร
เนี่ยต่อไปนี้ลูกหลานเราเนาะท่านก็คงจะต้องสืบสานต่อเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ที่บุกเบิกพาญาติธรรมแม่ๆก็
อืม ใช่
หนูแหม่มในนามแหม่มทีวี ยู เอส เอ นะคะก็ขอฝากบุญนี้บุญไม่มีขายใครอยากได้ต้องมาตักต้องมาเติมเองทำคนละนิดใครทำอาหารอร่อยก็มาทำแล้วเห็นข่าวประจำที่วัดป่าเนี่ยจะมี
อ่า
รู้สึกว่าคนชมเยอะนะท่านว่าท่านระวังนะคะ
วันที่สิบ
ชมเยอะว่าที่วัดนี่จะมีตลาดอาหาร
อ่า
ทุก
ทุกเดือนเดือนอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่สามของเดือน
สิ้นเดือน ท้ายเดือน อาทิตย์ที่สามของเดือนเมื่อวานเขา
เดือนเดือนนี้ก็วันที่สิบแปด สิบแปดไอ้กุมภาพันธ์
สิบแปด แล้วเพราะว่ารายได้ถึงแม่ครัวหรือว่าแม่แม่จะทำเนี่ยทำเสร็จท่านก็เอามาถวายก็ได้รายได้ไปหลายด้านนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครมีโอกาสก็แวะมานะคะเราก็ทำคนละฝ่ายแหม่มถ่ายทอดคุณก็เป็นฝ่ายไปแชร์แล้วก็ฝากแม่แม่หรือว่าเจ้าของร้านอาหารอยากจะมาร่วมทำบุญ
นะ ก็ถึง ใช่ อ่ารายได้เข้ามาสร้างโบสถ์ อืม อ่าเจริญพร
มา เรามีพระดีๆมีวัดดีๆแล้วก็แวะมานะคะด้วยความศรัทธาและความบูชาน้ำใจของท่านแหม่มภาวดีนะคะรายงานสดจากวัดป่าพุทธยานันทารามเมืองลาสเวกัสท้ายนี้ก็ขออาราธนาบุญทั้งหลายที่โยมได้ทำก็ขอให้เป็นกบะและบูชาก็ขอให้ญาติธรรมให้ตาสว่างเหมือนท่านสอนนะคะและขอบุญนั้นส่งผลให้ทุกท่านนะคะชมรายการเราอยู่ให้สุขภาพแข็งแรงได้เมตตาให้มาทำข่าวนะเจ้าค่ะท้ายนี้ขอให้ท่านปิดงานนิดนึงกล่าวคำสอน
อ่า สาธุ
คำนิดๆให้ญาติธรรมเจ้าค่ะ
บัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทานส่วนคนพาลนั้นให้ทานเพราะกลัวจน นะอันนี้เป็นภาษิตของท่านผู้รู้อย่างหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ต้องสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนาก็เกิดจากศรัทธา นะศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาของสาธุชนฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการคุณแหม่มภาวดีทีวีนิว ที่ได้มา ทำข่าวมาสื่อสารงานบุญงานกุศลถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เป็น งานอย่างหนึ่งสำคัญในทางพุทธศาสนาคือการ
สาธุ
เป็นโคสกะ นะฉะนั้นก็และก็สาธุชนที่มีส่วนร่วมในการสร้าง อุโบสถวิหารในการอนุโมทนา นะบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาใหม่ด้วย นะขอให้ท่านทั้งหลายที่มีส่วนแห่งบุญจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานกิจการครอบครัวไปดีมาดี ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุค่ะสวัสดีค่ะ
เจริญพร ใหญ่หน้าบันพระอุโบสถวิหารยังไม่มีเจ้าภาพนะถ้าใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพธรรมจักรใหญ่เฉพาะธรรมจักรนี่ก็ ห้าพัน เหรียญเอามาจากเมืองไทยนะเฉพาะทุนก็
หรือว่าจะรวมเป็นสามัคคีก็ได้เนาะ
อ่า อ่ารวมเป็นสามัคคีมาร่วมกันคนละนิดละหน่อยอันนี้ก็เครื่องประดับตกแต่งพวก อ่าใบละกา หางหงส์ นะ อ่าทั้งหมดเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมที่ฝากปักใจปักใจมานะคะมาร่วมพระอาจารย์ก็แค่เห็นตรงนี้ก็รู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะท่านเนาะ
ใช่ อือฮึ ใช่ อย่างนี้มาจาก
โอ้ ตกแต่งด้านข้างเหรอคะท่าน
อ่าใช่อันนี้ ใบละกา
ใบลากาอุ้ยสวยเนาะ
ใบละกา
สั่งมาจากเมืองไทย
มาจากเมืองไทยทั้งหมดเลยเนี่ย
ค่าชิปค่าชิปปิ้งก็เท่าไหร่แล้วเนาะ
ค่าชิปปิ้งก็ อ่าหมดไปเยอะ
ตรงนี้เป็นขอบหน้าต่างใช่ไหมคะท่าน
อ่าขอบหน้าต่างขอบหน้าต่างขอบประตู นะอันนั้นขอบประตูนี่ขอบหน้าต่างขอบหน้าต่างนี่สำเร็จรูปขอบประตูประกอบเอา
อืม อ่ะใครเห็นแล้วเกิดศรัทธาก็เชิญนะคะ
นะ นะอันนี้
อ๋อมีแม่ธรณีด้วยท่าน
อันนี้ก็แม่ธรณี
นี่ไง วัดป่าพุทธยานธาราม
นะแม่ธรณี นะ
โอ
หางหงส์คันท้วย หลายอย่าง
นี่แหละพระสงฆ์ท่านจะเอาไปไหนท่านก็มาซื้อแล้วก็มา
อือฮึ ทุกอย่างลงตรงนี้หมดเลย
สร้างให้ลูกหลานเอาไว้ เป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดนะคะ
นะ ทุกอย่างลงตรงนี้ขอให้เกิดความสมานสามัคคี ให้โยมมีส่วนร่วมด้วยกันนะบุญใหญ่ ถ้าเราไม่เสียสละความประเพณีไทยเราก็ไม่เกิดขึ้นในที่ตรงนี้ นะเกิดจากความเสียสละล่วงลับดับไปแล้วก็ไปด้วยไม่ได้เสียดายตายก่อนใช้เงินไม่หมด
อืม
ก็จะไม่เกิดประโยชน์ในพุทธศาสนา นะก็ต้องขอ เจริญพร นะ ทรัพย์คนดีมีน้อยพอได้พึ่ง
ค่ะ
เหมือนน้ำบึงน้ำบ่อพอได้อาศัย ทรัพย์คนชั่วแม้มากมีมีความตนีในกินไม่ได้ดังสมุทรสุดจะเค็มขอเจริญพร
สาธุ
ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปะเมวัสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุวันนี้มาถวายเพลงวัดป่าพุทธยานันทาราม
อ่า
ลาสเวกัสนะคะสาธุ วันนี้แวะมานะคะ หมูสะดุ้งแล้วก็ อันนั้นหมูจุ่มอุดร
ถามมา มา
เออ
จรวด
โอ้ยคนหอมาเนาะ